สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเมนูโปรดลูกชายค่ะ ผัดไทยนั่นเอง ตอนนี้นะคะแม่กำลังทอดเต้าหู้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ วันนี้แม่นะคะได้หั่นเต้าหู้นะคะ เป็นชิ้นใหญ่นิดนึงนะคะ แล้วก็คลุกกับแป้งนะคะ สาลีนิดนึงค่ะ เพื่อที่จะเอามาทอดนะคะ วันนี้แม่ใช้เต้าหู้ขาวค่ะ นี่ หั่นเป็นชิ้นใหญ่นิดนึงนะคะ ถ้าเป็นเต้าหู้เหลืองนะคะ ไม่ต้องใช้แป้งสาลีคลุกนะคะในการทอด อันนี้แม่ใช้เต้าหู้ขาวนะคะ มันจะนิ่มกว่า เต้าหู้สีเหลืองนะคะ แม่ก็เลยต้องใช้แป้งสาลีคลุกในการทอดนิดนึง ไม่งั้นมันก็จะเละนะคะ แล้วก็ติดกันเป็นแพค่ะ ทอดออกมาก็ไม่เป็นชิ้นนะคะ ก็เลยต้องคลุกกับแป้งสาลีค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ก็ต้องทอดนะคะ จนเหลืองกรอบแล้วก็เอามาสะเด็ดน้ำมันนะคะ ที่ทอดเต้าหู้นะคะ นี่แม่ได้แบ่งเก็บไปไว้แล้วนะคะ แล้วก็ส่วนที่เหลือนะคะ แม่เหลือใช้นิดนึงนะ เดี๋ยวแม่ก็จะเอามาผัดนะคะ หัวไชโป๊ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ เอาหัวไชโป๊มาผัดเลยค่ะเพื่อนๆ ผัดสักพักหนึ่งแล้วก็จะเอาเต้าหู้นะคะ ที่เราทอดเมื่อสักครู่นะคะ มาลงค่ะ วันนี้แม่จะไม่เอา หอมแดงมาเจียวนะคะ เพราะว่าส่วนของน้ำ ปรุงผัดไทยนะคะ แม่ได้ใส่หอมแดงเจียวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราผัดสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเอาเต้าหู้มาใส่ค่ะ นี่นะคะ เต้าหู้นะคะที่แม่ได้เอาไปทอดเมื่อสักครู่ แม่ก็เอาลงมานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ มาผัดลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ก็จะพักไว้ก่อนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเอาน้ำ นะคะ ราดมาใส่ตรงนี้นะคะ โอ้เดี๋ยวแม่วันนี้เดี๋ยวค่ะแม่จะใส่ไข่หนึ่งฟองก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่จะเอาไข่มาลงตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ วันนี้แม่เหลือไข่หนึ่งฟองเอง พอดีฝนตกนะคะ ก็เลยไม่ได้ออกไปซื้อไข่นะคะ เดี๋ยววันนี้ไปซื้อไข่ ซื้อของนะคะ ก็แวะซื้อไข่ นี่นะคะ ไข่หนึ่งฟอง เดี๋ยวรอมันเป็นแผ่นนะคะ วันนี้ ใช้แค่ฟองเดียวก่อนนะ เดี๋ยวรอบหน้าแม่มาทำผัดไทยห่อไข่ให้ดูนะคะ วันนี้ ผัดไทยกุ้งสดก่อนนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นน้ำที่แม่ได้ปรุงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะจะมีหอมแดงเจียวเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะแม่ก็เอามาแบ่งนะคะ น้ำผัดไทยนะคะ มาใส่ในกระทะค่ะ เพื่อที่จะเอากุ้งนะคะ ลงไปผัดก่อนค่ะ นี่นะคะ กุ้งแม่ได้ผ่าหลังเรียบร้อยนะคะ เอาลงไปผัดกับน้ำของผัดไทยก่อนนะคะ แล้วก็เอาตัวกุ้งออกมาพักค่ะ และนี่คือกุ้งนะคะ ที่แม่ได้เอาลงไปผัดกับน้ำซอสผัดไทยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอากุ้งออกไปพักก่อนค่ะ นี่กุ้งก็สุกแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะเอาเส้นมาใส่ผัดต่อเลยค่ะ นี่นะคะ เส้นผัดไทยนะคะ แม่ได้เอาลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เส้นผัดไทยเป็นเส้นเล็กนะคะ แม่ได้เอาแช่น้ำไว้นะคะ ประมาณ 20 นาทีค่ะ เพื่อให้เส้นมันนิ่มขึ้นนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็มาผัดนะคะ กับน้ำซอสนะคะ ถ้ามันแห้งไปนะคะ เราก็เติมน้ำซอสผัดไทยลงไปได้นะคะ นี่ เดี๋ยวผัดนะคะ จนให้เส้นมันนุ่มก่อนนะคะ ผัดมาได้สักพักแล้วนะคะ แม่เอาหัวเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ไม่ใช่หัว กุ้ยช่ายเนาะ เออ กุ้ยช่ายนะคะ จะเรียกเป็นภาษาจีนแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวเราใส่ผัดลงไปค่ะ กุ้ยช่ายลงไปแล้วตามด้วยถั่วงอกเลยนะคะ นี่ค่ะ ผัดไทยของแม่นะคะ ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานค่ะ ตกแต่งด้วยกุ้งสดข้างหน้านะคะ และนี่คือผัดไทยกุ้งสดของแม่นะคะ ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กุ้งนี้เป็นของลูกชายนะคะ พี่อ้วนชอบทานมากๆเลยนะคะ ผัดไทยกุ้งสดนะคะ เป็นเมนูที่แม่ทำบ่อยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ยังไงก็ขอตัวไปเสิร์ฟก่อนนะคะ เพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ว่าแม่จะมาทำอะไรนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ได้เอาไว้ไปดูนะคะ แล้วก็ทำตามกันนะคะ ทำกินเองที่บ้านสดสะอาดค่ะ บ๊ายบาย